ท่านผู้ชมที่รักทุกท่านครับ วันนี้ผมจะปาท่านผู้ชมมาแอ่วแถวๆนี่ครับ ที่ท่องเที่ยว แถวๆวัดภูมินทร์เนี่ยครับท่านผู้ชมที่อยู่ต่างจังหวัดคงจะได้มาฮู้มาหันครับ ต้นก็เป็นวัดภูมินทร์นะครับท่านผู้ชมนี่ครับบรรยากาศที่แถวๆนี่ก็จะเป็นที่ร้านขาย สินค้าอาหารการกินแมลงครับช่วงนี้วันที่27แล้วครับพฤษภาใกล้สิ้นเดือนแล้วครับ ก็ คงจะสิ้นเดือนครับอากาศร้อนมากครับ ฝนมาตกมาหลายวันแล้วครับท่านผู้ชมนี่ ท่านผู้ชมที่ขึ้นเติงหาจังหวัดน่านนะครับบรรยากาศตรงนี้ท่านผู้ชมคงจะคู่หันอยู่นะครับ <laughs> แถวนี้แหละครับ บรรยากาศ วันนี้ผมก็จะพาท่านผู้ชมมาพอผลไม้ป่าอย่างหนึ่งนะครับ นี่ครับ ไอ้ผลไม้ป่านะครับ หน่วยเขาลูกเขานะครับท่านผู้ชม นี่แหละครับ หน่วยเขาลูกเขาก็จะเป็น สีขาวๆครับท่านผู้ชม สีขาวๆแบบนี้นะครับนี่ครับ ลูกใหญ่ก็นะครับลูกใหญ่ก็ขนาดนี้แหละครับในนิ้วมือผมครับ ลูกเขาจะเหมือนชมพู่ครับ ถ้าชื่อของเขาก็ตามภาษาพื้นเมืองที่เคยฮู้กันก็คือ ต้นมะแลนไห้นะครับท่านผู้ชม นี่ครับ ต้นมะแลนไห้เนี่ยกินได้ครับรสชาติเขาคงกินได้ครับนี่ครับรสชาติเขาจะออกหวานๆครับ นี่ครับ เม็ดไหนเนี่ยครับนี่ครับ รสชาติออกหวานๆ นะครับเป็นไม้ปลาครับไม้ปลาแค่นี้ครับกินได้ครับ นะครับ เนี่ยครับเป็นตรงไหนนี่ครับ <laughs> ตรงนี้ผมคงจะ <laughs> กินพอละหลายเม็ดครับว่ารสชาติเป็นจะได <laughs> เนี่ยครับ ความสูงของต้นของเขาก็ ประมาณ เนี่ยครับ10 เมตรประมาณขึ้นประมาณนี้ครับเนี่ยครับหน้าตาของ เนี่ยครับ10 เมตรประมาณนี้ครับ พืชไม้ป่านะครับ กินได้ครับ ส่วนมากก็จะเป็นพวกนกนะนกปลานกอย่างมากินนะครับท่านผู้ชม เนี่ยครับ ในต้นเขาครับ ต้นเขาก็ชอบเขาชอบอยู่ริมน้ำนะครับท่านผู้ชมนี่ครับ เนี่ยก็จะมีน้ำตกน้อยๆแบบนี้เขาชอบความเย็นความลมเย็นแบบนี้นะครับท่านผู้ชม นี่ครับหน้าตาเขา นี่ เม็ดเขาอยู่แถวๆนี้ผมคงจะเก็บเม็ดเอาไปหว่านนะครับท่านผู้ชม คงจะบเด็ดของเปิ้ลนะครับ <laughs> คงจะบเด็ดครับเพราะว่าเดี๋ยวสักคำผมคงจะเก็บเม็ด แถวๆนี้นะครับ คงเก็บเม็ดแถวๆนี้เอาไปเพาะนะครับเพื่อจะได้เห็นหันต้นกล้ามันครับ นี่ครับเม็ดแถวๆนี้นะครับท่านผู้ชม แต่ได้ไล่เม็ดแล้วครับ ผมคงจะเอาไป ทดลองไปเพาะขอข้าวว่าผมจะออกก็นะครับ นี่ครับเม็ดขอลนแบบนี้ครับ ตอนนี้จะได้ยินเสียงนกฮ้องนะครับ เสียงนกจะฮ้อง ครับ ผมจะเก็บเม็ดเข้าไปครับ เม็ดจะหล่นอยู่นี่ครับ <laughs> คงจะไปสักประมาณสัก 20 เม็ดหรือ 20 เม็ดก็พอแล้วนะครับ แค่นั้นถ้าเขาสุกมาเขาเริ่มหล่นแล้วครับ หล่นต่อหน้าต่อตาเนี่ยครับ นี่ครับ ก็ออก หน่วยเขาจะสีขาวงามครับ เป็นพวงแบบนี้ครับท่านผู้ชม นี่ครับ สีขาวงาม แต่เสียดายว่าน่าจะเป็นเม็ดใหญ่ๆ นะครับ <laughs> น่าจะเม็ดใหญ่ต่อหัวแม่มือนี่เนี่ย น่าจะเหมาะนะครับ น่าจะกินได้ แต่เม็ดเขาน้อยครับ น้อยมากครับนี่ครับ ตอนนี้ก้อยเนี่ยก้อยแต่สีของเขางามครับ ขาวบริสุทธิ์เลยครับ ผุดป่องเลยครับ <laughs> ต้นมะแลนไห้นะครับ มะแลนไห้นะครับ แลนคืออย่าง แลนคือสัตว์ชนิดหนึ่งนะครับ แลนก็คือเป็นแลนที่อยู่ในป่านะครับ เป็นสัตว์สี่เท้านะครับ สัตว์เลื้อยคลานนะครับ สามารถอยู่ในป่าเสร็จแล้ว ถามว่าไห้จะใดนะครับ เพราะว่าแลนเขาขึ้นบ่ได้ครับ เพราะเปียกเขานี่ เปียกเวลาเขาเข้าไปใกล้ๆ นี่เปียกเขาจะหล่นนะครับ นั่นนะ เขาจะมีเปียกแห้งๆ อยู่ด้านลำต้นนะครับ แล้วทีนี้แลนจะขึ้นไปกิน แลนจะขึ้นไปกินหน่วยครับ หน่วยมันลำ ทีนี้แลนมันกะกั้นขึ้นจะใดกะกั้นขึ้นบ่ได้นะครับ เพราะว่ามันขึ้นก็ปะเลิดมา ปะเลิดลง ปะเลิดลง เพราะเปียกของเขานี่มันจะร่อนครับ นี่เปียกเขาจะเป็นขุยๆ ครับ นี่ครับ ถ้าแมลงไห้ขึ้นไปได้นะครับ เขาจะไปกินหน่วยหมดเลยครับ กินหน่วยหมดแล้วครับ แสดงว่าเขาก็บ่สามารถจะขยายพันธุ์ได้นะครับ แต่นกนี่กินไปปุ๊บนี่ นกเขาจะกินไปปุ๊บ เขาจะขี้ลงแล้วก็ขี้นกก็จะแพร่ขยายพันธุ์ไปให้เม็ดเขาออกนี่นะครับท่านผู้ชม นี่ครับ ว่าแมลงไห้นะ ไห้ที่ขึ้นบ่ได้นะครับ ขึ้นไปกินหน่วยแมลงไห้นี่บ่ได้นะครับท่านผู้ชม นี่คือหน่วยเขานะครับ <laughs> เอาละครับ สารคดีคลิปนี้ก็คงจะขอลาท่านผู้ชมไปก่อนครับ <laughs> ผู้ใหญ่ยังผมไว้บ่ได้ครับ นึ่งจะหล่น กดไลค์ครับ กดแชร์ แล้วก็กดกระดิ่งติดตามผมด้วยเนอะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย